สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Among Us นะคะ เราจะไปเล่นกันเลย โอเค
ปลูกมันได้แล้ว
มากันนะคะทุกคน โอเค
เขาใส่ไปเท่าไหร่
ก็จะมาเล่น แบบที่เขาก็อันนี้หน่อยโอเค ได้ไหมได้โอ้โห มันต้องหาแบบที่ใช่ไงทุกคน
อยากปาดอยู่
ได้ไหม ได้ โอเค
มีต้นไม้อยากปาดอยู่
ขอเปลี่ยน
ไม่ทัน มันไข่มา3,300มันสั้นแต่มันไข่มาคือกันมันไข่มา3,400มันก็
สีชมพูโอเค
รอจังหวะ
ชมพูแล้วข้างบนขอใส่เป็น หมีกันแล้วกันนะ แล้วเราก็จะใส่เป็นเสื้อนี้
มีรากไหม
คิ้วได้ไหมใส่ไหมโอเค
เราจะได้ลูก
ไม่เอาใส่อันนี้โอเค
ห่อตุ้มส่งเลยครับพี่
ไปเร็วมากเลย มาเลย
มันจะส่งเลยไม่ใช่เหรอ
จะได้ มาถึง ก็ได้เป็นแค่คูเมตธรรมดา มีอะไรไหมนอ เราว่าไม่มีนี่เจอแล้ว ไม่เคยเล่น โอเค ก็คือแบบไม่เคยใช้ quest อันนี้เลย quest เมื่อกี้แหละ ก็คือแบบโคตรยาก quest เมื่อกี้เนี่ย
ส่งให้อยู่แล้ว
แต่ทำไมมาทำตัวนี้มันง่ายจังเลยวะ เธอต่อไฟจริงหรือเปล่าเดี๋ยวยังไม่เห็นต่อสักอันหนึ่งเลย ฉันต่อเองมาเฮ้ย
ดีต้นไม้มันน่ะมันไม่หลอกหรอกเราไปซื้อดำด่างมันมาเห็นไหม ด่าง
ส่งทางไกลก่อนส่งทางไกล ส่งทางไกลก่อน โอเคต้องช่วย ไปเร็วๆเร็วๆต้องทำ quest ก่อนไหมทำ quest ก่อนโอ๊ยตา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 ย
ไอ้ตัว
ต่อไฟต่อไฟเร็ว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 เฮ้ยตายแล้ว ตายแล้วอากาศ ไม่ประตู เปิด
สว่างพร้อม
ทำไมไฟมันเยอะจังวะ โอเค
มันจะเหมือน
ไปเรียบร้อย
ตาเตชินเห็นไหม
มา
ซื้อมาเห็นไหมไม่ด่าง คนเหมือนนั่นเองแหละ เขาแบบว่าเป็นบางต้นใส่ใจเขาก็ออกต้นมันนั่น
เรียบร้อย ไปกันค่ะทุกคน
ยังเสียดายอยู่
ห้องนี้โอ้โหในการแกล้งทำ quest
ยังเสียดาย
แหมไม่ได้เลยนะเธออ่ะ หลอกไม่ได้หรอก
เสียดายมันเสียดาย
ฉันรู้ทัน
แต่มันต้องการเงิน
โอเคมี นี่ยังไม่ทำอะไร
หินก็รู้
โอเค
โอ้ยหินมันมี
โอ้ยอย่างนั้นมันก็ขาย60,000ไปแล้วใส่เนี่ย ใครจะมานั่งขาย ตอนแรกถุงละ1,000 กว่าบาทด้วย ใครจะมานั่งเสี่ยง มันก็ตั้งราคา เริ่มต้นที่ 3,000 บาทก็ได้
โอเค quest นี้โคตรนานเลย เปิดประตูก่อนดิ เปิดประตู ตกใจ ตกใจ
ไปหา
มา ดูซิมาดูซิมาดูซิว่าเราจะ เขาจะมาคุยอะไรกัน
ใครอยากได้ก็เอาตำแหน่งที่ไหนมันจะมีด่าง
รอช้า
ไม่ไกลต่ำกว่า8,000นะเนี่ย
รอมา10 ปีแล้วนะโอเคได้ละ เลิกโหวตก่อนไปเลยไม่ โหวตคนอันนี้ดีกว่า ดูสิ ไม่เห็นมี มีอยู่ แต่ ก็คิดได้นะ
ต้นใหญ่ด้วยมีราก พวกมึง
ใครโหวตฉันอะเออไม่อย่าโหวตฉันเลย <laughs> ตายไปซะ บอกแล้ว บอกแล้วแกเป็นคนฆ่า ฆ่าสองคน ไปเลยนะคะทุกคน โอเคมันลำดับ คืออะไร <laughs> หัวใจโอเค
ใช่ เป็นปี3 ปีก็เอาไปแล้ว
มา โอเคแต่งตัวก่อนนะครั้งนี้ขอเป็นสีเขียวบ้าง ที่จริงอยากเป็นสีชมพูอ่อนอะ
มันขายเลยด้วยนะไม่ใช่ประมูลนะ
อืม
คือมันขายเลย
มีเอเลี่ยนดีไหมเอาใส่หมวกดีกว่า
ใส่3,000
เอ๊ะเราอยากเป็นตำรวจ ดีไหมอะ
มันยัง
หมวกไม่ใส่โอเค แต่ต้องใส่น้องเอเลี่ยน เสื้อไม่ต้องใส่เพราะเราจะกลายเป็นซอมบี้เป็นไงล่ะซอมบี้อุกอาละวาด
กลางเดือนด้วย ใครๆก็ไม่มีตังค์
แป๊บนึง
เอ้าคนที่แย่งใส่3,000เมื่อกี้ทำไมไม่เอาแต่นั่นเป็นแม่
เอา โอเคไปลุ้นกันเลยค่ะทุกคน ครั้งนี้จะได้เป็นอะไร โอ้โหขอให้ได้เป็น
แต่มันด่างแล้วไงเอามาต่อ
ฆาตกรเถอะ
มันก็ได้
นะนะนะ
ต่อยอด
นะเป็นฆาตกรนะ นะ
คนที่เขาใส่ไปเมื่อกี้นี้ใช่ไหมเพิ่มอีกกี่บาทเองเขาก็ได้แล้วนะ
ไปกันนะทุกคน เราก็ต้องสู้ โอ้ ต้องสู้ ต้องสู้ แกล้งทำ quest ทำไมวะ ก็แค่บอกมา ไม่ต้องแกล้งก็ได้ ไหนดูซิ quest อะไรบ้าง ห้องนี้ไม่มี
งบมันหมดพอดี มีแต่ไทยผ้าพอผ้าและซื้อกันช่วงนี้ นู่นแหละ
Quest
เดือน12แหละ
quest อะไรนะอ๋อ quest ซ่อมไฟ
ซื้อกัน
ซ่อมไฟ ซ่อม
มันจะแถมกันมานี่แหละ แต่ไม่รู้จะมา
เอา ศพใครตายอะโอ้ my god
มันมั่นใจตั้งแต่มัน
ข้างนี้คนโหวตอาจจะเป็นก็ได้นะทุกคน
ส่งแล้ว
มาลองโหวตกัน
500บอกเลยไปขาย
มันช้าจังเลยวะ
เอาหนอมาทำ
ก็คือแบบต้องนั่งแคะที่ฟันรออ่ะ
ไปเสียเงินเพิ่มทำไม
โอเคโหวตคนที่
โอ้ยขาย
เขาประชุม
500 บาทเท่ากับ
เหมือนเดิมเลย
ขาย2-3,000 ตายแล้วผมว่า ล้อนึงแบบ มีกี่คันมานั่นก็โอ้ด่าแล้วด้วยใช่ไหม 500เองเหรอเขาซื้อมา
600
ฉันใคร กี่คนชั่วดีนะที่ไม่ใช่ฉัน
ขึ้นตาไง
โอ้ยสิทธิโชคก็ยังขาย2,000เนาะ
ไม่ได้แล้ว ทำไมเนี่ยทำไมไม่มีใครโหวตเราคนนึงอ่ะ ไม่ได้แล้วอ่ะไฟดับอีกแล้วฮะ
เอาผมมาซื้อมาติด
แกเหมือนเดิมเลย ชี้ได้แล้ว เคทำไฟตรงนี้อีกที ฮึบ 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 โอเคได้แล้วนะคะทุกคน ดูกล้องวงจรปิดซิ เฮ้ย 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 เจอแล้ว เจอฆาตกรแล้ว สีชมพูอ่อนมากมากเลยด้วย โอ้ my god คุณไม่รอดแน่นอน เฮ้เฮ้เฮ้ ฉันตาดีนะจ๊ะ มาดูกัน ไม่ได้ตอนนี้ต้องรีบ
มันสวยดี
ไม
ต้นมันอยู่ใบมันโคตรสวยเลย
่ โอ้โหตรงนี้ก็โดนบัง
ความสวยมันได้
ความสวย มันก็สวย
ไม่
มันสวย
ต้นด่างเห็นไหมไอ้ต้นเนี้ยไอ้เหลืองเนี่ยมากระดาษแข็งเนี่ยแค่ติดกระบะแล้วเลี้ยงดีๆบำรุงมันดีๆมันก็ออก มันมีด่างแล้วมันก็โห4,000สวยกว่านี้เขาก็ไม่ขายแล้วเนาะ4,000แต่ว่าเราเปรียบเทียบกับไลฟ์อื่นเขาขายด่าง6-7,000
อืม
ด่างอีสียังขาย8,000เลย วันนั้นเห็นมันขายอยู่ ไปดูเขาโพสต์ขายไปโน
ใช่
หน่ออย่างไอ้ ทิ้งตาอย่างเดียวยัง4-5,000แล้ว
ไม่ ฉันกำลังจะบอกเขาอ่ะ
รวม
ชมพูกับเหลือง
3 4,600และ4,700
มันคิดค่าส่งดูรวมแล้วด้วยเหรอ
เออรวมนะคือค่าส่ง100หรือ150 บาทนั่นแหละ 4,700
จริงเลย
ก็แล้วเราได้เนาะ
อืม
1,700 ไป1,500
อืม
เอ้ย หลวงพ่ออยากได้บุตรชมพูนะ
อืม
แต่เขาผ่อน
อืมได้ผ่อนเอาได้อยู่
โอเค
ไม่ไม่ไม่ ไม่
เอาละค่ะ <laughs> เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างสนุกไหม ก็ถ้าขออภัยนะคะที่ไม่สนุกบางทีหรือคลิปก็อาจจะสั้นเกินไปนะคะ แต่ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
ว่าไอ้นี่จะไป
ย